รู้ในเรื่องของ แผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะเป้าหมายสูงสุดท่านผู้อำนวยการจะถามเราว่าเป้าหมายสูงสุดของ การที่เฮาเฮ็ดในเรื่องของกองทุนเนี่ยเพื่อหยังเพื่อประชาชนอยู่ดีมีสุขกินดีอยู่ดีแล้วประชาชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะเฮาสิเฮ็ดให้ประชาชนมีความสุขหรือว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกินดีอยู่ดีเฮาก็ต้องมีแผนมีกิจกรรมก่อนมื้อนี้เฮาก็จะมาเบิ่งตัวนี้นะครับ ต่อไปครับหน้าที่22มันสิบอกได้ครับว่าขั้นตอนในเรื่องของการเฮ็ดแผน เบิ่งรูปนะครับเบิ่งกราฟนะครับเห็นบ่ครับ นี่ขั้นตอนการจัดทำแผน สุขภาพชุมชนเฮาเบิ่งตามนี้ครับ เฮาเบิ่งตามนี้เฮาก็สิเข้าใจเพราะว่าเพิ่นใส่คำบอกง่ายๆแล้วก็แผนมาจากไสเห็นบ่ครับขั้นเตรียมการมี3ขั้นตอนครับสิ่งที่เฮาต้องเตรียมก็คือมีในเรื่องของคน คนมีอย่างแน่คน ทั้งคณะกรรมการรวมทั้ง ประชาชนผู้นำในชุมชนที่เฮาต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของกองทุนเขามีความเข้าใจบ่ อันนี้นะที่เข้าใจหมดแล้วเพราะปีที่แล้วมีทั้งผู้นำมีทั้งคณะกรรมการเขามาเรียนรู้ในเรื่องของแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์อันนี้นะที่เข้าใจมาแล้วผู้นำ เยาวชน ผู้นำอสมผู้นำกำนันผู้ใหญ่บ้าน อบต.ได้เข้ามาเรียนรู้แล้วเราต้องสร้างความเข้าใจส่วนนี้ก่อนนะครับแล้วก็มีการสร้างแกนนำที่ผมกล่าวมาแล้วเนาะ แล้วก็สร้างเครือข่ายในเรื่องของคนนะครับส่วนในเรื่องของข้อมูลสำคัญครับเราต้องมีข้อมูลก่อนเราถึงสิเฮ็ดแผนหรือว่าโครงการใด ข้อมูลก็จะเป็นทั่วๆไปกันอย่างข้อมูลประชากรในตำบลนั้นในหมู่บ้านนั้น มีประมาณเท่าใดชายเท่าใดผู้หญิงเท่าใดอายุเท่าใดเราต้องมีข้อมูลก่อน มีอีกอย่างหนึ่งคือข้อมูลสุขภาวะก็คือข้อมูลสุขภาพในชุมชนเรามีผู้ป่วยเบาหวานจากคน ผู้ป่วยความดันโลหิตจากคนอันนี้เราต้องรู้หมดเนาะส่วนใหญ่ปีที่แล้วที่มาประเมินกองทุนส่วนใหญ่ที่เป็นกองทุนก็คือของตะกั่วป่าก็จะเป็นที่น้ำมนต์เราสิสรุปไว้อย่างละเอียดเลยเนาะตะกั่วป่าเพิ่นก็สิถ่ายทอดข้อมูลนี่ลงสู่หมู่บ้านแล้วหมู่บ้านก็สิมีโครงการทุกหมู่บ้านแม่นบ่ครับถ้าตะกั่วป่าแม่นบ่มีทุกหมู่บ้านที่เห็น แล้วข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งก็คือข้อมูลหมู่บ้านหรือชุมชน ประวัติศาสตร์ชุมชนนะครับว่าเฮามีทุนทางสังคมมีอย่างแน่บ้านนี้กับบ้านนี้ก็สิบ่มีบ่คือกันแตกต่างกันนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมคือเตรียมพื้นที่ เตรียมบุคลากรในชุมชนกันตั้งแต่ผู้นำลงไปจนถึงชาวบ้านระดับรากหญ้าเลยเราต้องมีความเข้าใจว่า เราต้องมีข้อมูลส่วนนี้ไว้นะครับคือแต่ละหมู่บ้านมีอยู่แล้วว่าคณะกรรมการหมู่บ้านมีผู้ใดแน่กรรมการหมู่บ้านมีผู้ใดแน่กองทุนนั่นกองทุนนี่อันนี้คือข้อมูล ของหมู่บ้านเนาะแล้วก็องค์กรภาคีก็คือ ผู้ที่สนับสนุนหมู่บ้านนั้นหรือว่าตำบลนั้นนะครับแล้วก็ทรัพยากรนี่ก็สำคัญว่าถ้าเฮาสิเฮ็ดโครงการแล้วบ่มีทรัพยากรบ่มีงบประมาณเฮาก็เฮ็ดบ่ได้นะครับเฮาต้องเบิ่งส่วนประกอบนี้นะครับอันต่อไปก็จะเป็นข้อมูลจำเป็นในการจัดทำแผนสุขภาพชุมชนเห็นไหมครับตารางเนาะผมกับที่บอกถึงเพราะว่าผมก็อธิบายแล้วเราทุกคนก็ได้เรียนรู้ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะว่า แต่ละข้อมูลเนี่ยมันต้องมีอย่างแน่อย่างหมวดที่หนึ่งเป็นในเรื่องของสิทธิประโยชน์ ที่หากลุ่มอายุแม่นบ่ครับเฮาก็ต้องมีข้อมูลหากลุ่มอายุคือกันนะครับเฮาต้องเบิ่งว่า หมวดหนึ่งเนี่ยเพิ่นเฮ็ดถูกต้องบ่ถ้าเฮาเป็นกรรมการถ้าเขียนโครงการหมวดหนึ่งมาแล้วบ่ได้เฮ็ดเกี่ยวกับกลุ่มอายุที่หากลุ่มนี่เฮาก็บ่ต้องอนุมัติ มันบ่มีประโยชน์แม่นบ่ครับถ้าเฮ็ดเกี่ยวกับโครงการเขียนว่าเฮ็ดกับกลุ่มอายุแต่ไปเฮ็ดเบิ่งแล้วกลุ่ม ตัวอย่างหรือว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันบ่แม่นหากลุ่มนี้เฮาก็บ่ต้องยกมือบ่แม่นว่าเอ้าอยู่ข้างๆยกมือแล้วสะกิดข้างกันสะกิดสวกยกแม่เจ้ายกแม่กันก็ไปยกนำเพิ่นบ่ได้เนาะครับเฮาเป็นกรรมการละเฮาได้เรียนรู้ละมื้อนี้เฮามาแลกเปลี่ยนละนะครับก็เลยเกิดศูนย์การเรียนรู้ขึ้นเพื่อที่ให้คณะกรรมการใหม่บางคนเป็นคนใหม่บางคนเป็นคนเก่าก็สิได้รู้ว่าการอนุมัติโครงการหรือว่าการยกมือเนี่ยเป็นมติในกองทุนเนี่ยต้องเบิ่งอีหยังแน่นะครับเนาะ ส่วน ข้อมูลในด้านสุขภาพอีหยังเราก็ต้องมีเนาะส่วนใหญ่ก็จะไว้ที่กองทุนผู้รับผิดชอบกองทุนหลักๆของตะกั่วป่าก็อย่างเช่นพี่น้ำมนต์พี่อีกคนนึงจ้ะเพิ่นก็สิเป็นการรวบรวมของตำบลอื่นเนี่ยคือกันคนที่เป็นตัวหลักในการเทศข้อมูลพวกนี้ก็สิอยู่ที่กองทุนหรือว่าอบต.นะครับเนาะ ต่อไปครับหน้าที่24เนาะหน้าที่24เมื่อใดมีข้อมูลละมีข้อมูลในด้านคนละมีข้อมูลในด้านสุขภาพละมีข้อมูลในเรื่องของบุคลากรในชุมชนมีข้อมูลในเรื่องต่างๆของหมู่บ้านละ เฮาก็สินำพวกนี้แหละครับมาวิเคราะห์ปัญหาคนที่เขียนโครงการเขาก็เด็กหรือว่าในการแก้ไขปัญหาหรือว่าพัฒนาในหมู่บ้านก็สิต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าเฮามีปัญหาอย่างในชุมชนที่อยากสิ เฮ็ดโครงการเพื่อที่แก้ไขหรือเฮ็ดโครงการเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนนำร่องจังซี่ก็สิต้องมีการมาเบิ่งปัญหาก่อนมาวิเคราะห์ก่อน เมื่อรู้ปัญหาแล้วเฮาก็ต้องมาเบิ่งในเรื่องของ เอาปัญหาที่เฮายกมือกันนี่ล่ะคณะกรรมการหมู่บ้านหรือว่าตัวแทนในชุมชนเนี่ย ยกมือล่ะว่าได้มาจากหาปัญหาหรือ10ปัญหาเฮาก็มาจากความลำดับความสำคัญก่อน จัดลำดับความสำคัญแบบไหนในนี้อธิบายไว้ชัดครับในนี้มีในเรื่องของจัดลำดับความสำคัญก่อนที่จัดลำดับความสำคัญเขายกมือที่ผมบอกแล้วว่าก่อนที่ยกมือเนี่ยมีคณะกรรมการนี่อย่างแน่ที่เรามายกมือมีการประชุมในหมู่บ้านมีเจ้าหน้าที่ของรพ.สต.เพื่อที่จะไปดูปัญหาต่างๆว่าข้อมูลต่างๆก็ต้องมาจากรพ.สต.พร้อมทั้งอยู่ในชุมชนพร้อมนะครับเราต้องเป็นการจัดลำดับความสำคัญของปัญหากับเอาปัญหาที่เฮาเป็นมีมติในหมู่บ้านเฮานั่นล่ะว่ามีแต่ปัญหาเฮาขึ้นมาครับแล้วมาเบิ่งว่าปัญหานั้นเนี่ย โดยจัดเป็น4กลุ่มที่ไปวิเคราะห์ปัญหาว่ามีความรุนแรงเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3แบบใดโดยเบิ่งจากขนาดของปัญหาเห็นว่าครับเพิ่นบอกอันนี้ ใส่วิธีการเขียนโครงการหรือว่าอนุมัติโครงการเข้าเบิ่งจากในคู่มือได้เลยชัดเจนนะครับ ขนาดของปัญหาแบบใดคือความกว้างของการกว้างขวางหลักของโลกนั่นคือการระบาดต่อคนในหมู่บ้านเฮาหลายบ่อันนี้เขาว่าขนาดนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างขนาด2ก็คือความรุนแรงของปัญหานั้นหรือโรคนั้น มีความรุนแรงคือมีอันตรายมากน้อยเพียงใดส่ำใดนะครับถ้ารุนแรงหลายก็ให้คะแนนหลายโดยคะแนนในการให้เวลาเหตุประชาคมเขาก็สิให้ยกมือในการจัดลำดับปัญหาคือ4ถึง0 4ก็ถือว่ารุนแรงไอ้จ้ะให้เท่าใดผู้ใดว่า0ก็ยกมือก็นับผู้ใดว่า2มติผู้ใด ตัวเลขใดที่มีคนยกมือหลายก็คือ เอาอันนั้น นะครับอันนี้คือมติในที่ประชุม อันอีกอย่างหนึ่งก็คือความยากง่ายความยากง่ายก็คือ วิธีการในการแก้ไขปัญหานั้น ว่าสามารถ แก้ไขได้ง่ายบ่หรือว่าปัญหานี้แก้ไขได้ยากต้องขอความร่วมมือจากบุคลากรทางนอกบ่ หรือว่าชุมชนเราจัดการเองได้ อันนี้คือความยากง่ายว่ามันยากง่ายบ่ถ้าง่ายก็ให้น้อยๆถ้ายากก็ให้สูงๆมันถึงจะเป็นปัญหาที่มันสำคัญ นะครับ